สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ติจะมานำเสนอเมนูทานง่ายประเภทข้าวผัดนะเป็นอาหารจานเดียวที่ มีประโยชน์มากเลยมีส่วนผสม ที่เป็นผลไม้ด้วยแล้วก็ผมจะเพิ่มในตัวที่เป็นชีสเข้าไปเพื่อให้เอาใจเด็กๆเอาใจวัยรุ่นสมัยนี้มากยิ่งขึ้นนะฮะข้าวผัดสับปะรดเราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ ส่วนผสมของข้าวผัดสับปะรดนะครับก็จะมีแน่นอนเลยข้าว ฮะ ข้าวเนี่ยจะเป็นพวกปาดจากหน้าหม้อก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นข้าวที่ค้างคืนก็ได้คือคือใช้ที่มันไม่แฉะแล้วก็ เป็นเม็ดๆสวยๆอย่างเงี้ยฮะเวลาไปผัดมันก็จะแห้งสวยผัดง่ายน้ำมันครับ มีชีสแผ่นอย่างนี้นะฮะแล้วก็มอสซาเรลล่าชีสแล้วก็มีเกลือนิดนึงกับพริกไทยนะฮะอันนี้เป็นผงขมิ้น มีเม็ดมะม่วงอันนี้เป็นถั่วหวาน สับปะรดหั่นเต๋า กุนเชียงหั่นเต๋าต้นหอมโรยหน้านิดนึงมีไข่นะครับ ซีอิ๊ว น้ำมันหอยและน้ำแล้วก็น้ำตาลฮะสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์เรา food travel dot ที วี ครับ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นเราจะมา เตรียมส่วนผสมทั้งหมดก่อนนะฮะซึ่งผมทำมาจาก ทำก่อนแล้วนิดนึงนะฮะอย่างเช่นพวกกุนเชียงกับสับปะรดอันนี้จะเป็น อ่าอะไรนะ ถั่วหวานนะครับผมก็จะหั่นเป็น แบบว่า พอดีคำ โอเคครับแล้วก็ผมก็จะหั่นพอดีคำนะอย่างนี้ โอเคครับตอนนี้กระทะเราก็ร้อนจัดแล้วนะครับผมจะใส่ไข่ไปก่อนเลย แล้วก็คนเนี่ยเป็นเส้นอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะแล้วก็ผมก็จะพักไว้ก่อนบนข้าว หลังจากนั้นจะมีน้ำมันเหลือนิดนึง ก็เอาออกไปดีกว่าเพราะว่าเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมจะใส่กุนเชียงกุนเชียงต่อไปนะฮะในกุนเชียงนี้ก็จะมี น้ำมันเยอะอยู่แล้ว เราก็จะผัดให้กุนเชียงเนี่ยสุกแล้วก็หอมกรอบ แป๊บหนึ่งนะฮะ สำหรับทางบ้านเนี่ยจะใช้เป็นไก่อกไก่ฉีกเป็นเส้นๆแล้วก็ทอด ก็ได้เหมือนกันแทนกุนเชียงไปหรือว่าจะใส่มันทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะใส่ ถั่วหวานลงไปครับ แล้วก็จะตามด้วย นี่นะครับข้าวพร้อมไข่ไปเลย ใช้ไฟแรงเลยนะครับให้ ข้าวมันหอม ตอนนี้ผมใส่ซีอิ๊วขาวครับนิดนึงฮะ พริกไทยกับเกลือนิดนึงครับ แล้วก็ ผงขมิ้นนะครับ เราจะให้เหลืองหอม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลครับน้ำตาลเนี่ยจะช่วยกลบ ความขมของขมิ้นแต่ของผงขมิ้นไปฮะ แล้วต่อด้วย สับปะรดครับ แล้วก็ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะมี น้ำมันหอยครับ นิดเดียวเท่านั้นให้รสชาติกลมกล่อม ตอนนี้เราจะมาชิมรสชาติกันนะครับก่อนที่จะตักขึ้นนะฮะ ให้รสชาติเนี่ยค่อนข้าง กลมกล่อมหวานเค็มนะฮะ สับปะรดเนี่ยเราก็ใช้เป็นสับปะรดศรีราชาก็ได้มันก็จะหวานดีนะครับ พอตอนนี้ปุ๊บเราก็จะเบาไฟลง แล้วก็ ใส่พวกชีสเนี่ยลงไปนะฮะห่างๆกันคือเป็นลูกลูกเป็นแบบเหมือนกับลูกโดดเนี้ย พอกดข้าวลงไปมันก็จะละลายเป็นจุดๆอะไรเงี้ยฮะ ครับคนอีกนิดนึงนะฮะ เท่านี้ครับ แล้วผมก็จะมี ถ้วยกดข้าวไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปอบกันฮะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็กดลงในแม่พิมพ์แล้วนะฮะก็คือถ้วยของเรานี่เอง ผมก็จะคว่ำลงไป ออกมานะฮะ แล้วก็ ไอ้มอสซาเรลล่าชีสของเราเนี่ยฮะมันจะแค่มันจะเป็นตัวเดียวกันกับที่ทำพิซซ่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะผมก็จะโรยไปด้วย ครึ่งหนึ่ง ทางบ้านถ้าชอบมากนะฮะใส่ทั้งหมดก็ไม่ว่ากันนะฮะ แล้วก็ เราจะเข้าไปในไมโครเวฟกันเพื่อที่จะละลายนะฮะ ตัวชีสเนี่ยให้มันเหมือนกับพิซซ่า แป๊บเดียวครับคอยดูแค่พอให้มันละลายนะฮะส่วนไอเมนูนี้ผมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีสมัยนี้นะฮะที่จะชอบมีชีสมีเนยเข้ามาผสมอย่างพวกดักคาลบี้หรือว่า ข้าวเอ่อแกงกะหรี่ญี่ปุ่นหรือว่าข้าวหน้าออมเล็ตญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะฮะก็จะมี ชีสเข้ามานะฮะแล้วก็ถูกใจทุกคนเลยก็กำลังดังตอนนี้ตอนนี้ผมก็จะลองทำกับข้าวสับข้าวผัดสับปะรดดูบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับพอมันเริ่มละลายนิดนึงเนี่ยผมจะเอากุนเชียงที่เหลือจากการแต่งจานเมื่อกี้เนี่ยมาใส่ไปด้วย นะฮะ สัก สองชิ้นแล้วกัน แล้วผมก็จะใส่กลับเข้าไปใหม่อีก ต่ออีกแป๊บหนึ่งครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ดังติ้งเลย สักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะฮะส่วนกุนเชียงที่ใส่ไปทีหลังเพราะว่ามันสุกง่ายนะฮะเนี่ยแล้วมันก็จะงออย่างนี้ ทีนี้ผมก็จะ ใส่ต้นหอมไปด้วยนะฮะขาดไม่ได้สำหรับข้าวผัด โรยหน้า ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้าวผัดสับปะรด แล้วก็วันนี้จะมีพิเศษตรงที่อบชีสด้วย ฮะสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ food travel dot ที วี ฮะวันนี้ควงตหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี สวัสดีครับ